ส่วนการมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรที่ประเภทที่ว่า นะไปติดต่อกับพวกไอ้ทนายชอบยกป้ายอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เลิกถ่ายรูปเสร็จเลิกไอ้พวกนี้เราไม่เอาเราเราไม่อยากยุ่ง นะไปถึงก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จเลิกพรุ่งนี้ไปไงเอาเหยื่อรายใหม่ไปยืนถ่ายรูปอ่ายกป้ายถ่ายรูปยกป้ายพวกนี้เราไม่เอา นะครับเราไม่เอาเพราะว่าอะไรคือผมเนี่ยอยากจะช่วยงาน การมาธิการแบบที่ว่าไม่มีค่าตอบแทนไม่มีตำแหน่ง นะครับก็คือช่วยกันประชาสัมพันธ์อย่างพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ย นะเราสนิทกันเราก็จะอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์เช่นงานป้องกันและปราบปรามเกี่ยวกับการทุจริตอะไรเงี้ยเรานะที่ทำจริงๆนะ ไม่ใช่ไปยืนถ่ายรูปนะแล้วก็มีทนายนะคนหนึ่งมายืนถือป้ายมาถ่ายรูปเสร็จ ทีวีออกปุ๊บพรุ่งนี้ไปไงหาเหยื่อรายใหม่มายืนต่อ เปลืองไฟหรือเปล่ามันไม่ได้มันเหมือนการเล่นเล่นละคร ไม่ได้มีผลงานอะไรครับมัน นะ นะครับมันคือการมาธิการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะการมาธิการอะไรผมไม่อยากเอ่ยชื่อ นะ บางครั้งเนี่ยมีคนดังๆไม่ว่าจะเป็นทนายนักกฎหมายเนี่ยไปยืนถ่ายรูปยกป้ายเนี่ย คุณก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วไม่เห็นช่วยเหลือใครได้ มันไม่ช่วยอะไรไม่ได้ นะปราบบ่อนการพนันไปไงไม่เห็นมีบ่อนไหนมีอะไรคืบหน้าหรอไปหาคุณ นะครับอะไรจะอะไรต่างๆมีอะไรคืบหน้าไม่มี ก็ไปยืนยกป้ายพอยกป้ายเสร็จไอ้ไอ้คนที่พาไปก็ได้ออกทีวี ออกรายการไหนก็สามพันสามพันวันหนึ่งวิ่งแม่งเขาสี่ช่องก็เล่นทั้งหมื่นสองสบายพรุ่งนี้ก็ไปไงหาเหยื่อใหม่แล้ว นะเมื่อวานนี้ก็อ่าพลทหารผูกคอตายก็บิ้วซะหน่อย ใส่ร้ายกองทัพซะหน่อยแล้วสักพักก็ไปไงอ่าไปยืนอ่าถือป้ายที่ไหนอะการมาธิการถ่ายรูปเสร็จก็ไปเปลี่ยนพรุ่งนี้ไปอะไรต่ออ๋อข่มขืนเด็กอืม นะเมื่อคืนนอนฝันว่ามีคนข่มขืนเด็กเอาไปต่อ ถือป้ายอีก นะครับปกติไปถือป้ายหน้ากองปราบหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้เขาไม่ให้ถือแล้ว นี่เด็กนะคืออย่างนี้การมาธิการต่างๆในสภาผู้แทนนะเวลาคุณตั้งขึ้นมาเนี่ยคุณรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยคุณอย่าคุณอย่าไปเน้นเรื่องออกทีวีอย่างเดียว ออกสื่ออย่างเดียวไม่ไม่เกิดประโยชน์ละวันหนึ่งเนี่ยสังคมก็จับได้มีเรื่องอะไรบ้างที่ไปร้องเรียนคุณแล้วมีความคืบหน้าเช่นบ่อนการพนันเนี่ยบ่อนพระรามสามเป็นไงคุณจับคนร้ายได้ไหม นะฮะ คดีต่างๆที่ไปร้องเรียนในบอสในเบิร์ดอะไรได้ไหม นะทหารผูกคอตายไหนคุณทำอะไรช่วยอะไรบ้าง นะครับผมอยากจะถามนะครับการมาธิการพวกนี้เดินทางไปต่างจังหวัดเบิกเงินงบเที่ยวละกี่แสนกี่ล้านอ่ะเห็นได้ข่าวว่า ไปอะไรเพชรบงเพชรบูรณ์อะไรกันเนี่ยกี่แสนกี่อะไรนั่ง ดิ้งกันสบายนะครับหมดเงินเท่าไหร่นะครับ แต่ละกรรมาธิการนี่มีเงินนะครับประมาณสิบสองล้านสิบห้าล้านผมอยากจะให้มีการตรวจสอบนะ นะไปกันเนี่ยนะครับไปนั่งกินเหล้าหรือว่าไปนั่งทำอะไรกัน ทำอะไรกันนั่งดิ้งนั่งอะไรต่างๆนะครับเบิกงบกันมหาศาลไปทำอะไรลงพื้นที่ นะครับลงพื้นที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับค่ากินค่าอะไรครับ พักผ่อนนอนรีสอร์ทสบายนะเงินภาษีกูนะ ภาษีกู นะมีคดีไหนบ้างที่ไปยืนยืนถ่ายรูปแล้วมีประสบความสำเร็จบ้าง นะเห็นบอกอะไรปราบบ่อนการพนันออนไลน์จับใครได้บ้างอ่ะ นะ คนที่เขาชักชวนเล่นพนันออนไลน์ใครๆก็รู้ใส่เสื้อเหลืองเนี่ย นะครับดังจะตายไม่เห็นจับอะไรได้ นะจะบอกเลยว่า กระจอก นะครับแล้วก็เป็นการหลอกลวงประชาชน นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นไงเปลืองเปล่าๆเปลืองงบเปลืองอะไรเปลืองไฟไปยืนถ่ายรูป นะครับแล้วก็จ้างผู้สื่อข่าวเขียนเชียร์ไม่ได้เรื่องอะไรที่ผมพูดที่ไม่ได้บอกกันมาที่การไหนนะ นึกดูนะครับ เป็นยังไงล่ะครับพนันออนไลน์จับใครได้นะ นะจับได้แต่ใครครับ แกนนำชูสามนิ้ว แล้วก็พวกที่จะกำลังจะกินหมูกระทะพวกนี้แหละครับ เสร็จแน่ไม่รอดไอ้พวกที่กินหมูกระทะพวกนี้แหละครับไอ้พวกนักเรียนกินหมูกระทะนะพวกนี้มึงเสร็จกูแน่ นะเพราะฉะนั้นไอ้การมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันนะการมาธิการมีงบสิบสองถึงสิบห้าล้านผมถามเลย มีคนไปยืนถ่ายรูปทุกวันทุกวันเนี่ยถามเนี่ย ไอ้คนที่พาไปก็ได้ประโยชน์ออกทีวีสามพันต่อต่อต่อครั้ง นะส่วนในการมาธิการก็ได้ถ่ายรูปอะโอ้โหกูดังอีกแล้วได้พื้นที่สื่อ ถามช่วยเหลือประชาชนอะไรได้มีมีอะไรสำเร็จมานะครับ ที่ผมพูดเนี่ยพูดกว้างๆทุกการมาธิการนะ นะที่เนี่ยมีมีผลงานอะไรนะ นะการมาธิการต่างๆการมาธิการตำรวจมีอะไรบ้างแล้วมี มีไหมเขาไปร้องตำรวจยัดยาตำรวจทำร้ายร่างกายอะไรมีตำรวจติดคุกไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการมาธิการเนี่ยถ้าทำอะไรไม่ได้นะอย่าอย่าไปเรียกมาเลยไปที่วันๆก็เน้นออกทีวีออกสื่อไม่มีไหนการมาธิการต่างๆมัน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 สังคมได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์ก็คือไอ้คนที่พาไปยืนเนี่ย นะไอ้นักกฎหมายทนายความพวกนี้ก็เป็นไงก็ก็ไปยืนแต่ละครั้งก็รับตังค์ ส่วนในสื่อทีวีต่างๆก็มีข่าวเล่นเออวันนี้กูก็มีเรื่องนี้เล่นไป ออกช่องนั้นช่องนี้ไป ไม่เห็นมีประสบความสำเร็จอะไรนี่นะฮะนี่พูดตรงไปตรงมานะเพราะฉะนั้น การมาธิการต้องทำให้เห็นว่าโอ้โหมันมีประโยชน์ ไปร้องแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่แบบโอ้โหไม่ได้เรื่องในราวพี่น้องว่าผมพูดถูกไหม ผมนี่เป็นคนตรงไปตรงมา อยากจะทราบว่าการมาธิการไหนมีผลงานช่วยบอกหน่อย นะ เขาไปร้องเนี่ยคดีของเอ๋ปารีณาเนี่ยไปถึงไหนแล้วมันมีความคืบหน้าทำไงจนมิสแกนนางงามอะไรต่างๆก็ต้องไปร้องเพิ่ม วีระ นะ สมความคิดก็ไปตามเรื่องไปนั่งเฝ้า วีระเนี่ยเฝ้าตลอดเกาะติดเลยถ้าพูดถึงเรื่องตามเรื่องเอ๋ปารีณาเนี่ยไม่มีใครเด่นดังเท่ากับวีระสมความคิด คนนี้เนี่ยเขาเอาจริงนะครับไม่ใช่สร้างภาพครับ เป็นของจริงเลยไม่มีประวัติตบทรัพย์อะไรต่อะไรต่างๆใช้ได้เลยวีระเนี่ยผมผมบอกเลยนะเขาเป็นคนที่แบบ เกาะติดจริงๆนะนะชื่นชมวีระสมความคิดไม่มีประวัติในการตบทรัพย์ นะบางคนนี่ไปแฉแฉแฉเสร็จแล้วตบทรัพย์ปุ๊บเลิกอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นวีระสมความคิดนี่คือสุดยอด นะผมเชียร์เลยนะครับผมเคยเจอพี่วีระนะ นะครับแกเป็นคนแบบนั่นนะตอนจำได้ไหมตอนก่อนเนี่ยแกก็ไปพูดเรื่อง อะไรเขมรบุกรุกประเทศไทยดินแดนแกถ่ายวิดีโอเข้าไปถึงเขมรเนี่ย ถ่ายไปถ่ายมาแกเข้าไปอยู่ในคุกเขมรแสดงให้เห็นว่าแกนี่เอาจริงเลย <laughs> นะครับนี่คือคนเกาะติดต้องยกให้วีระสมความคิดใช้ได้สุดยอดเป็นเป็นนักต่อสู้จริงๆอ่ะ ไม่ได้ฉาบฉวยไม่ได้ตบทรัพย์อะไรต่างๆหากินไม่มีประวัติตบทรัพย์ ไม่รับบริจาคไม่อะไรต่างๆนี่ถือว่าใช้ได้เยี่ยม แล้วก็อย่างคุณณวัฒน์เนี่ยก็จะมีนางงามพวกมิสแกรนด์เนี่ยก็ตามนะ ตามอดีตนางงามครับ ชื่อคุณเอ๋ปารีณาโดนกล่าวหาบุกรุกป่าสงวนพันเจ็ดร้อยไร่ที่ราชบุรีจี้ครับณวัฒน์นี่โอ้โหแจ๋วเลย เรียกบ้านเมืองต้องมีคนอย่างนี้เอาจริงเอาจัง ตามตลอดครับ นะครับเอาจริงเอาจังไม่มีการตบทรัพย์คือเดี๋ยวนี้นะครับมีข้าราชการนักการเมืองเขาก็มาร้องเรียนผมนะครับว่ามีพวก หลายคนเนี่ยพยายามจะตบทรัพย์ครับ พอตบทรัพย์ไม่ได้ก็จะแฉเขาแบบนี้ก็มีนะพวกหากินอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะแพ้ภัยจะลำบากแย่ไปเอง นะครับนะพวกพวกตบทรัพย์เยอะ นะสมัยนี้ตบทรัพย์มาแฉแฉแฉแล้วพอตบทรัพย์ก็เป็นไงเลิก นะครับนะหาเรื่องใหม่ตบทรัพย์ใหม่มันเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแล้วเขาก็มาติดต่อผม นะนะครับนะฮะนี่ก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้เรื่องการตบทรัพย์มันเยอะ นะครับพรุ่งนี้ก็คิดว่า นะอ่าเราจะดูต่อไปนะครับว่าเห็นก็บอกชุมนุมกันเท่าไหร่บ่ายสาม นะอ่านะครับอืมอืม นะครับนี่ผมก็ตรงไปตรงมานะมีอะไรนะอีกเรื่องที่อยากจะฝากก็คือช่องเนชั่นนะ อดิศักดิ์มาเป็น ซี อี โอ แล้วผมคิดว่าคุณอดิศักดิ์ก็น่าจะนำพาเนชั่นไป นะให้มันเป็นมืออาชีพ นะครับการนำเสนอข่าวก็อย่าไปเอียงอย่าไปเชียร์รัฐบาลเนี้ย นะไม่ใช่นำเสนอข่าวไปแสดงความคิดเห็นไปแบบนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่รายงานข่าว นะเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ข่าวอย่างผมนี่ผมไม่ใช่นักข่าว นะผมก็พูดไปมีความเห็นไปไม่เป็นไรนะครับเพราะผมไม่ใช่นักข่าวผมเป็นนักวิจารณ์ เป็น commentator แต่ว่ารายการเนชั่นเนี่ยผู้ประกาศข่าวเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นแค่เลนส์ นะเป็นแค่เลนส์มันเหมือนเอาเลนส์ส่องเข้าไปแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นก็พูดแค่นั้นไม่ต้องใส่ความเห็น นะครับ ผมอยากให้คุณอดิศักดิ์เนี่ยปรับปรุงช่องเนชั่นเนี่ยนะนำเสนอเฉพาะเนื้อหาข่าวพอไม่ต้องวิจารณ์ประชาชนเขาคิดเองได้ นะครับ ถ้าเป็นการนำเสนอข่าวเนี่ยต้องนำเสนอเฉพาะเนื้อหาข่าวพอไม่ต้องแสดงความคิดเห็น ไม่ต้องไป นะเข้าข้างฝ่ายผู้ชุมนุมหรือเข้าข้างรัฐบาลอะไรไม่ต้องไปเข้าถ้าแบบนี้นะเนชั่นจะกลับมาหุ้นก็จะขึ้น นะจากหุ้นตกก็จะดีขึ้นสปอนเซอร์ที่หนีไปก็จะกลับมาเชื่อผม ก็ฝากเนชั่นนะครับ นะส่วนการส่วนการวิเคราะห์ข่าววิเคราะห์การเมืองแบบผมอย่างเงี้ยมันสามารถจะพูดอะไรก็ได้อย่างเงี้ยผมไม่ใช่นักข่าว นะครับเป็นคนจัดรายการเป็นเป็นสื่อสื่อมวลชนอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสื่อโซเชียล นะเราอยากพูดแล้วก็พูดแต่ผมก็จะไม่บิดเบือนความจริงนะ ถ้าใครชอบเชียร์อ้าวเดี๋ยวนี้ก็จะมีนิวสิบแปดนะช่องเดลินิว นะจะกลายเป็นช่องเชียร์ลุงนะ ตั้งแต่หนึ่งธันวาหรืออะไรเนี่ยจะกลายเป็นช่องเชียร์ลุงถ้าใครเชียร์ลุงก็ไปดูช่องนี้ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเชียร์ลุงแล้วจะได้รับเงินสนับสนุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ